ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังรอคลิป กินอาหารของผมอยู่ เพราะว่าป่านนี้อาหารเหล่านั้นคงเหลือแต่ซากไปแล้วนะครับ ตอนนี้มานอนอืดอยู่บนเตียงที่ห้องนอนแล้วนะครับ ก็ หิวเกินจนไม่มีเวลาที่จะถ่ายนะครับ มัวแต่กินนะครับ สั่งกันมา เก้าอย่างนะครับ โอ้โห กินกันไปเรียบร้อย เจเรียบนะครับ ก็ สภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ น้ำยังไม่ได้อาบนอนอืดอยู่บนเตียง วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งสบายๆนะครับ ตื่นมาก็ ทำนู่นทำนี่นะครับ ดูงานที่บริษัทนิดหน่อย แล้วก็ ออกไปงาน มาร์คจาคอบที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ ก็ บรรยากาศสนุกสนานมากนะครับ เป็นงานที่ ผมแล้วก็ไทเทเนียมนะครับ ขึ้นไปแจมด้วยกันนะครับ ก็สนุกมากเลย คุยไปคุยกันมาก็ เลยชวนขันกับเพื่อนๆไทเทของเขามา อัดเพลงอัลบั้มใหม่ชุด ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที่ Iconic Studio ซะเลยนะครับ ก็ ดีครับ ถือว่า ได้ลูกค้าเพิ่มอีกวง <laughs> ใช่ ก็ อย่างเงี้ยแหละครับ เดี๋ยวก่อนไทเทก็จะมีพี่ๆวง Big Ass มาอัดด้วยนะครับ ก็ทยอยทยอยกันมาเรื่อยๆ อย่างนี้ไม่รู้โนโลโก้จะได้อัดเมื่อไหร่เนี่ย เพลงที่สามเนี่ยต้องเซตแล้วด้วย ยังไงตอนนี้ก็ ขอนอนย่อยอีกแป๊บหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยว อาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปสุดท้ายก่อนนอน ครับผม